สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับแผนการทำงานของ Senior Project นะครับของปีการศึกษานี้นะครับ โดยกลุ่มผมมีสองคนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนกฤต หมื่นหน้าครับ
ครับ แล้วก็ผมนะครับนพรุจ พีรเพ็ญโภคัยนะครับ โดยหัวข้อของกลุ่มผมนะครับก็คือ Sentiment Analysis แล้วก็ Text Classification นะครับ โดยการใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่นะครับ
โดยสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อใหญ่ๆครับหนึ่งเลยคือวัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงงานครับสองคือเอกสารอ้างอิงหลักที่คาดว่าจะได้ใช้ครับสามเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญของโครงงานครับสี่เป็นแผนการดำเนินการโดยสังเขปตลอดปีการศึกษาครับและสุดท้ายจะเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญของโครงงานครับ
ครับก็อย่างแรกนะครับพูดถึงวัตถุประสงค์แล้วก็ขอบเขตของโครงการทำงานของโครงงานนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ เพื่อศึกษาการทำงานเอ่อโมเดลภาษาขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สองคือสามารถทำ fine tuning ให้โมเดลสามารถวิเคราะห์ความรู้สึก แล้วก็แบ่งแยกประเภทของข้อความได้ครับ
ถัดมานะครับจะเป็นเอกสารอ้างอิงที่จะได้ใช้ในโครงงานนี้นะครับหนึ่งเลยคือหนังสือ Artificial Intelligence: A Modern Approach Third Edition ครับที่เขียนโดย Stuart J. Russell และ Peter Norvig ครับสองจะเป็นหนังสือ Learning Python Fourth Edition ครับที่เขียนโดย Mark Rush ครับในภายหลังอาจจะมีเอกสารเพิ่มเติมได้ครับ
ครับก็พูดถึงแผนการดำเนินการโดยสังเขปนะครับ ก็แผนแรกนะครับ เริ่มวันที่ สี่ เดือน เจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ สิ่งที่จะทำก็คือศึกษาว่า แอล แอล เอ็ม คืออะไร หลักการทำงานทำอย่างไร แล้วก็การประยุกต์ใช้งาน แอล แอล เอ็ม นะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือเข้าใจว่า แอล แอล เอ็ม คืออะไร มีหลักการทำงานอย่างไรนะครับ แผนที่สองนะครับเอ่อวันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด นะครับ สิ่งที่ที่จะทำก็คือ literature review นะครับ หรือว่าเอ่อศึกษางานวิจัย paper ที่เกี่ยวข้องนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือรู้แนวทางการทำงานเกี่ยวเอ่อเกี่ยวกับ แอล แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็เอ่อการนำไปประยุกต์ใช้ต่างๆของ แอล แอล เอ็ม นะครับ แผนที่สามนะครับเอ่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับ สิ่งที่จะดำเนินการนะครับ ก็คือหาแล้วก็เตรียม Data Set นะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือเตรียมข้อมูลสำหรับการ train โมเดลของเรานะครับอ่าแผนที่สี่นะครับ ก็คือวันที่ หนึ่ง เดือน แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด นะครับ สิ่งที่จะดำเนินการนะครับ ก็คือศึกษาการทำงานของ Pre-train โมเดลต่างๆนะครับ แล้วก็ทดลองการใช้งาน P- เอ่อโมเดล แอล แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็รวมถึงนำมาทดลองใช้งานด้วยครับเอ่อผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือได้รู้ว่า Pre-train โมเดลแต่ละตัวต่างกันยังไง แล้วก็ได้ทดลองนำมาใช้งานครับ แผนที่ห้านะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า นะครับอ่าสิ่งที่จะดำเนินการนะครับ ก็คือเราลอง train โมเดลแล้วก็ปรับแก้ Dataset หากจะต้องแก้ไขนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือได้รับเอ่อ Dataset ที่พร้อมใช้งาน แล้วก็ได้ทดลองใช้ Pre-train โมเดลนะครับ
ต่อไปเป็นแผนการดำเนินการในครั้งที่ หก ครับ จะเป็นวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า ครับ โดยสิ่งที่จะดำเนินการเนี่ยจะเป็นการ test เกี่ยวกับตัวโมเดลที่เลือกมาในครั้งที่ ห้า นะครับ โดยผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือตรวจสอบประสิทธิภาพของการ pre-train โมเดลครับ ต่อไปในครั้งที่ เจ็ด ครับ ตัวนี้จะเป็นภาคการศึกษาที่ สอง นะครับ จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ครับ โดยสิ่งที่จะดำเนินการเนี่ยจะเป็นการ fine tuning โมเดลครับ ให้ตัวโมเดลเนี่ยสามารถทำงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ แล้วก็ตรงตาม Data Set ที่เลือกมา โดยผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือได้รับโมเดลที่ได้ถูกปรับแต่งให้มีความพร้อมต่อการใช้งานครับ ต่อไปนะครับ ครั้งที่ แปด ครับ จะเป็นวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง ครับ โดยสิ่งที่จะดำเนินการเนี่ยจะเป็นการดำเนินการ evaluation ครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ หากมีจุดไหนที่ผิดพลาดหรือว่าต้องปรับแก้เนี่ย ก็จะต้องการดำเนินปรับแก้ครับ ต่อมานะครับในครั้งที่ เก้า ครับ จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หนึ่ง ครับ โดยสิ่งที่จะดำเนินการเนี่ยจะเป็นการดำเนินการ test performance ครับของผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ แล้วก็ตรวจสอบแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นของโมเดลครับ จนตัวโมเดลเนี่ยมี performance ที่ตรงได้ตรงตามที่ต้องการครับ โดยผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือโมเดลที่สมบูรณ์แบบครับ ต่อมานะครับในครั้งสุดท้ายครับ ก็คือครั้งที่ สิบ ครับ วันที่ สามสิบ ถึงวันที่วันที่ สามสิบ เดือน หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ เดือน สาม ครับ โดยสิ่งที่จะดำเนินการนะครับ ก็คือจะดำเนินการเขียนรายงาน แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของรายงานและตัวโมเดลทั้งหมดครับ โดยผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือเป็นรายงานและตัวโมเดลฉบับที่สมบูรณ์ครับ
ครับสุดท้ายนะครับก็คือผลลัพธ์ที่สำคัญของโครงงานนะครับ มีทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็คืออย่างแรกความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อโมเดลภาษาขนาดใหญ่นะครับสองนะครับก็คือการสามารถเลือกใช้ตัว pre-train โมเดลได้เหมาะสมกับงานในอนาคตได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเออเราสามารถปรับเอ่อ fine fine tuning โมเดลนะครับ ได้ตามหัวข้อในอนาคตต่อไปนะครับ ก็เอ่อของโครงงานของผมก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ